ปลาเนื้องัวว่ะ
อ้าวฮันนี่
แดงงตรงแดงนี่ มันผสมโตมันเนาะโตบักใหญ่นึงแฮง
อืมตัวใหญ่ ตัวเบ้อเร่อเลย
บ่กล้ามัน
ใส่พริกเข้าไป พริกจางๆก่อนไม่เข้าใส่หลายพริก
ใส่หลายเผ็ดหลาย
อืมใส่เติมเลย
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ชิมมันก่อนบ่
เอาแม่บอกฉันว่าแต่ก่อนมันง่าย
อ่ะ
เปรี้ยววะ
ร้อยก็การกระบาดข้อสอบแต่ก่อน
เสียวยังไงดอก
เป็นไง
บ่ได้มีอันเยอะมีเขียนนำได้สา
เสียก็มี
ต้มหาจานไปตัก
ไปตักต้มเถอะ
ต้มนะอุ่นแล้วตักเลย
ต้มถ้วย
อืม
กินข้าวสักก้อนทำเอ้ย
อยากต่อกันจังต่อดิ
เออ
นี่ขนาดใส่น้ำ
ใจบอกไปว่าสิบ้านี้
ลาบเป็ดลงแขกพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ไม่ความเหนียว
นะพี่น้องสวัสดีครับช่างเดช ชาแนลมาแล้วพี่น้อง ได้เป็ดมาลาบอีกแล้วครับมื้อนี้
ถ้าใส่จิ้มมันแย่
ตัวบักใหญ่เลยครับ
หอน
เดี๋ยวลาบเป็ดแซ่บๆมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
กับเชฟจันคือเก่าผู้เก่าคนเดิมคนโกสุริโยวันทา
ข้างล่างในลอตเตอรี่ด้วยน่ะ มันมันเป็นเลขเล่าเล่ามาเก่าซี่น่ะ
ไปก็ซ่าเขียวอย่าบอกยากโอ้ย
หิวเข่าไว้
หิวกัดเป็นหยังมันบ่มากูบอกว่า
ปัจจัยเงินเหรอเด้อ
เดี๋ยวเขาเขาก็ยังกระติบมันเนี่ย ที่กูกิน
ดีนะข่อยคิดถือว่าข่อยบ่มาเขาว่าข่อยบ่หนีเขา
ป้ากูต้องบอก
ไอ้ข่อยก้อนมา
เป็ดตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ว่าใช้ท่อต่อกัน
เนื้อหลายขนาดนี้
นี่ เขาเรียกเขา
สับกระดูกมันต้มไปเปื่อยๆเด้อ มาแดงพอดีต้มใช้น้ำไม่หลายไปโลด
ตันคือใส่เครื่องหน่อยแท้
ใช้เครื่องให้หลาย
อืมใส่เครื่องให้หลายนะ
ใช้เครื่องให้หลายเลย
คือใส่เครื่องหน่อยแท้เครื่องไหม
นี่บอก
อันนั้นก็ใส่เบิดนั่นน่ะกำนั่นน่ะ
เศร้าอยากกินไก่แบบนี้แล้วกูมือ
โอ้ มื้อนี้ก็แจ้งตัวงามแต่ว่า
เอฟซีก็บ่อยาก
สิไปเที่ยว
แต่ก็ซื้อมาสอง้ถังกับสี่กล่องเซย
โอ
มันก็บ่ขายแล้วบ่
เอาขึ้นบ้านเจ้าลงมาบอ
มันบ่ขายแล้วมัน
ไม่จ้ามีความคล้ายคลึงอยู่
ก็กินแล้วเรียน
ปลาเนื้องัวว่ะ
อ้าวฮันนี่
แดงงตรงแดงนี่ มันผสมโตมันเนาะโตบักใหญ่นึงแฮง
อืมตัวใหญ่
บ่กล้ามันบ่เลย
ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้พ่อพาไปตลอดไหน อ้อยเอาสักชิ้นไหม
โอ้ยป้าตากแดดลูกแห้งดำอยู่
ครึ่งชิ้นได้ไหมได้สิเอาชิ้นไหนเอาครึ่งไหนมาเดี๋ยวจิ้มให้เอาครึ่งไหนแน่แน่กินชิ้นแซ่บ ชิ้นหนัง มันต้องมีแนวเกี่ยมว่านี่มันเลียน
ข่อยมีกินบ่ทันมาถือ
เออ
เนี่ยไฟไม้
ข่อยให้ยายน่าซื้อให้เมื่อนั้นสี่โลนี่แหละนี่นี่ล่ะให้ยายน่าแลนไปซื้อให้น้าข่อยเห็นหอมไปซื้อให้ข่อยแน่
นะ
ซีโร่ลอยนี่สิ
เออ
เป็นแบบว่าบริมัดก็ว่างเขาไปยังคักแก้วไป
เออ
ไอ้ อ้อย เห็นหน้าอีอ้อยเป็นไหนก็ว่าเปเจ้าเอาหยังเจ๊น้อยเจ้าเอาหยัง
อันนี้ก็
เจ๊น้อยเจ้าเอาหยัง
อีหยัง
เอาไปอันซื้อน่ะเจ้าสิฝากซื้อ
ข่อยบ่ฝากซื้อหยังมุเจ้าสิซื้อสตอก็สิได้กินน้ำข่อยข่อยอ่านแล้ว
สตออีหยังสตรอเบอรี่
เออ
บ่ก็บ่บ่ซื้อสตรอเบอรี่ก็มื้อนั้นก็ได้กินเป็นถังหุ่น
ไปว่าอะไร อันนี้น้ำไหมน่ะ
โมโหจัง
ข่อยไม่กินบ่ทัน
น้ำไปแน่
ข่อยซื้อเชอรี่เชอรี่ซื้อแล้วเอาไปขึ้นบ้านไหมเอาไว้เจ้ากินน้ำเด้
เชอรี่
ว่าเป็นหยังข่อยบ่กินก็ได้
บอกเจ้า
โอ้ย
บ่
เอาของมาจะใส่นี่
ข่อยซื้อมาก
แม่มึงคอยกับมาดิ
มัน มันแยงว่ะ
เอาตามเขาเถอะ
เนี่ยบ่ตามใจเชฟเขา
เออเอาไปอีกเออถ้ามันอ่ะพอดี นี่แหละ ข้าว
ดำกาดำ
อ๋อมันเป็นสมุนไพรมันหอดกินบ่ได้
เลือดเป็ด
แต่ว่าเป็ดเมืองใหม่ตัวใหญ่อีหลีเด้อ แต่ตัวอ้วนๆ
ชนไป เออ
เลือกเอา
ไอ้ก็ได้ค่าเป็ดบ่หมู่บ้าน
ว่า บ่เดี๋ยวสองร้อย
ทำงาน
ทำแข็งไว้
แม่ที่นี่ก็ทำงานที่นู่นก็ทำงาน
นั่นนั่นนั่นเขาเนี่ยเนี่ยเอาปลาปลานี่หม้อไปจ้ะ นี่แค่นี้ นี่นี่หม้อนี่
ทำงานจัดการ
ลงเฟซไอ้นี้ก็ไป อันบูม ก็ขึ้นเขาไหวอยู่บ่วะเขาคิดปูดว่าธรรมดาได้ปู
โอ้ยบ่ไหวหรอก
ยางบ่ได้หรอก
ย่างบ่ได้ แต่คนธรรมดาสิเป็นลมเนาะ
พอแล้ว ไม่ต้องเฮ็ดหยังผ่อนไฟลง แซ่บเลย
นี่ใบมะกรูดจะไม่ใส่แล้วกัน
แซ่บคักแซ่บคัก
นี่สิบอกเขาใช้แต่เกลือก็ไม่นวดนั่น
นั่งกับว่าขาตะบุ
ใช่แซ่บคักแล้วพ่อ
ถ้าไอ้เท้าผมบอก
เดี๋ยวมันก็อันนี้เด้อว่าว่าเป็นสภาพไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เฮ็ดไรจนผม
ขยัน
ใส่ผักเทียมมันใส่
จ้า ใส่กระเทียมลงไป เจียวกระเทียมก่อนนะ กระเทียมหอม ไฟแรงวะ แม่ เป็นยังไง หมันเดียวเนาะยังมายางอยู่เลาะข้างนอกทีนะ หอมปะ
หอม
ปาดเนื้อเป็ดแม่คือโคตรคือเหลีย
นี่ว่า อ๋อ
สะอ่อน ไปลงไปล้วน โอ้ยเลือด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  หอมปะ ปาดเป็นน้ำแข็งเสียเนาะ
แล้วมัน เมื่อไปชนนะ เดี๋ยวให้เราตัดอ่ะ
จะบ่กินเป็ดดิ เป็นหยังคือบ่กิน โอ้จะได้บ่กินเลย ปาดจน จนลูกแก่แล้ว
เนี่ยมันก็เลยย่านเลยเนี่ยจ้ะก็เลยบ่เอา
ว่า เออ
มัน
สบายดี
ได้แล้วบ่ด้วย ในเงินซื้อของหัน
บ่ไอ้เน็ตได้
กินได้ปะ
เฮ็ดรสปรุงมั้ง
หึ ไม่ได้
แค่จิ้มนะ
แล้วแต่เธอดอก โอ้ยเนื้อเนาะ
สีชมพูอ่องต้อง
ปันเนื้อ
ปานกับเนื้องัว
อืม พาราต้า
คืออะไร
ลาบเป็ดลูก
เป็ดเลย ลาบเป็ด
หนูจะกินหรือเปล่า
กินไม่เป็น
ฮะ
เอ้าลาบเป็ดลาบไก่กินไม่เป็นเหรอ
นี่เป็นแต่ลาบหมูบ่ลูก้
ตายแล วไม่รู้จักของอร่อยเลยร้านค่อย
นี่เป็นแต่ลาบหมูบ่ คุณน่ะ
จอมอยู่เด้
อุ้ยน้ำ หักบ่
ใส่ร่วมกับผักไปเลยมา
จ้ะ
เนี่ยมัน
อู้หอม หอมห่วยห่วย จอมยุดดี
ต้มอุ่นแล้วเด้อต้ม
แม่ดูฉันด้วยฉันไปล้างผักก่อน
ไม่ใช่
มีต้นหอมไหม ไม่หอมดีกว่า ในถุงขอแบ่งกันนะ
นี่นะ
มาเอาในถุงมาให้แม่ซอยให้ เอาต้นหอมดีกว่าพี่ใส่ไข่
ไอชอบหอมใหญ่อะ
เหรอเอาหอมใหญ่ก็ได้ลูก
อยู่ในตะกร้าซ้ายมือ
ใส่พริกเข้าไป พริกจางๆก่อนไม่เข้าใส่หลายพริก
ใส่หลายเผ็ดหลาย
อืม อันนี้ล่ะ
อันนี้ใส่หลายนัวหลาย
แซ่บหลาย เออไม่ไปเห็นหรอกค่ะ
นั่นล่ะ บ่
มาเห็นมาเห็น
แต่คนติดตามหลายก็สิเห็นเปรียบ เป็นพันเป็นสองพันพุ่นล่ะ อืม
มะนาวอุ้ยพอละเฮ้ย
พ่อปะ
ได้แล้ว เดี๋ยวมันจิ เหลือ
จะหั่นไอ้นี่
มะนาวลงไป
มะนาวลงไป
อันนี้ Iron Chef หรือเชฟกระทะเหล็กหรือว่า Mega Chef หรือว่า
อันนี้เชฟ
ไอรอนเชฟก็เชฟก็คือเชฟอะไร
เชฟกระทะดี
ก็บอกภาษาภาษาที่ภาษาอะไรตกเนี่ย
พอกันเนาะ
เก่ง
เด็กแล้วก็ไม่ตก
ก็เรียนจบแล้วจบได้ไง
ที่ตัวจะมาขับ
ไม่ไงแต่สมัยก่อนตายสมัยนี้อยู่นะ
อ่าเธอก็
สมัยก่อนง่ายกว่า
ขนาดมต้นบางครั้งมปลายไม่ได้เรียนเลยสมัยก่อน
ทหารเยอะเลย เดี๋ยวจะเติมมัน
คณิตอ่ะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
อย่ามาว่าไปก็
ชิมมันก่อนบ่
เอาแม่บอกฉันว่าแต่ก่อนมันง่าย
บ่ไอ
เปรี้ยววะ
ร้อยแค่การกระบาดข้อสอบแต่ก่อน
เดี๋ยวจะหน่อยดอก
เป็นไง
บ่ได้มีอันเยอะมีเขียนน้ำได้สาว
มเขียนก็มี
แม่บอกแม่เรียนโรงเรียนมาเนี่ย
ส่วนไง
เป็นบ้าบ่สิมีตั้งกากบาท
เอาขัวได้ป่ะเนี่ย
ข้าวคั่วลง
ฉันก็
มีอะไรอัตนัยปรนัยอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
กรณี ฉันก็รู้สึก so excited อยู่นะตอนที่แม่พูดอ่ะ
อือหือสุด
เออแม่เธอเรียนจบมากี่ปีละ
แม่เรียนจบก่อนนะพ่อเนาะ
มาเปลี่ยนเยอะ
ใช่แรกๆบ่มีได้ขอขอเขียน
ตอนแม่นะ
อืม
ป้า
มามันกับปั๊บมาเรื่อยๆเรื่อย
ชุดมหกเลยเหรอแม่
ตาลยังทันเลย
แม่
ๆอือหือ
ชุดจบมหกอ่ะ
อืมหอมสุดยอด
บ่
เชื่อไหม
หลังๆมีมี
ตอนมสามอ่ะ
อ๋อ
มีแบบเป็นผลแต่กี่แบบเป็นการ
ปากกาเนี่ย
ไม่น่าล่ะฉลาดขนาดนี้
นัวจังหน่อยเด้อป่ะเนี่ย
ซิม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 
อ๋อฉันก็ฉันก็เล่าแต่ไม่ได้มาดูฉันแอบส่งซิกกันเวลาฉันอีก
คนที่ฉลาดขนาดนี้เป็นคนเป็นของฉันนี่เอง
ก็ปรับติดติดรอเลย ก็ปรับติดรอเลย
ได้ลง
ไม่ดีนะทำให้ติดสุด
จับเลย
ได้แล้วเนาะ
ไม่เอาติดรอแล้วก้อนแก่แล้วก็จะมาติดศูนย์
บ่ล่ะ
ติดรอคือไม่ส่งงานนะ
อ๋อก็คือไม่เราเขาไม่มีงานให้เราส่งเพราะเรา
โอเคอีกป่ะ
บ่เผ็ด
เราข้อสอบ
รอดิ
ไม่ติดรอคือไม่ส่งงาน
กำลังแซ่บแล้ว
อืม
ถ้าตกคือไอ้นี่
กีติดรอถ้าเป็นครูย่างอะเขาก็จะ
พอเนาะ
อืม
ให้มาเป็นศูนย์เป็นศูนย์แล้วค่อยมาเป็นหนึ่ง
อ่า
เออ
เร่
ไม่สมัยนี้ติดรอคือไม่ส่งงาน
ให้พักบาน
ส่งงานไม่ครบ
ใช่ติดรอคือไม่แต่สมัย
เดี๋ยวเอาหาให้เขาก่อน
โอ้ตาลืมลืม
ก่อนกับแม่ได้ว่า
เดี๋ยวอาจารย์
ลืมลืม
ว่าบ่หู
มาตะ
เป่าอยู่ก็ยังสีลืมเขาอยู่
สิเฮ็ดเขาก็เลยติดรอ
ดีนะ
สองอย่างเลยเหรอ
พอมาลูก
ถ้าไม่ส่งงานคือรอ
พอป่ะ
ชิมก่อน
แต่ว่าถ้ามสองเนี่ย
ถ้ามันอร่อยจะได้
ก็เหมือนกัน
ที่ว่าม่อผัววะ
เพิ่มอีกเอาไหมเอาอีกไหม
มอพอไม่ผ่านเลยนะฝ้าย
มสองไม่ผ่าน
ไว้
อืม
ก็มอผัวก็เตี้ยไง
ก็บอกแล้วมันอร่อย
มสองคือหมด
เออ
แต่หนูใส่น้ำตาล
สิทธิ์สอบ
มันเตียงอ่ะมันโดนมาแล้วมอสาม
เพิ่มหนูชอบหวาน
เออ
อ๋อ
จับขนาดนั้นนะที่มอพอได้ฝ่าย
โอเคนะ
ซิม
พักลง
ถ้าจับได้ขนาดนั้น
แต่มาแก้ว
อ่าอ๋อ
แก้แล้ว
คือล่อ
อ๋ออย่าบอกนะที่ได้ไปค่ายอ่ะ
โอเค
บอละ ไปค่ายแบบพวกเกเร
เออได้ไปค่ายนี่
อ๋อแต่ฉันแต่ฉัน
ชอบกูซ่อนไหน
แต่ซัมเมอร์ฉันได้ไปค่ายสองวันนะ
ค่ายคุณธรรมอ่ะ
เออไปบ้านไหน
ตอนนี้คุณแก
คิดเขาว่าเมื่อกับข้าซ่อนข้าน
อ่ะเอาจานมามาให้แม่ใหม่
อ่อมซาลา
หอมมันเออ
ที่ไหนเนี่ย อุบลเหรอ
ตูนเอาจานมาใหม่
น่ากลัวแล้ว
ใช่
แซ่บ น่าสิอีกก็ได้
หืม
ขาดเงาอีกนิดนึง
ง่ายว่ะ
เอาไปจานเอาไปหุ่นรวดก็ได้
ได้ พยายามนั่นเปรี้ยวไปหมดเพราะว่าใช้ ใช้ผักเอาเมื่อกี้เนาะเลยว่าอะไร
โอเคเลย
ความนัวโอเคแล้วเนาะ
อืม
อ่าเรียกยาย่ามากินข้าว
อืมครับอ่ะ
แซ่บเลยบัดพอแล้ว ตักเลย
กินเลยเลย
ชิมเลย
อืม เป็ดยำในแซ่บยำนั่น ลาบเป็ดน้ำกันเด้อพี่น้องแล้วละบัดไป รอตักครับบัดนี้
เหนียวเลย
อืมมีย่างใส่พร้อมเนาะ
อื้อหือ
มันก็
โอ้ยยายนะไก่ดีได้ละฝ่ายเออ
เหนียวดี ข้าวเหนียวดี
แข่งกันแล้วอย่างดีอยู่
แซ่บแซ่บ
อ่ะไป
แซ่บแต่แซ่บ
ไปตักเอา
อันนี้เดี๋ยวหั่นไปนี่
ต้มหาจานเป็นตัก
ไปตักต้มเถอะ
ต้มนะอุ่นแล้วตักเลย
ต้มถ้วย
อืม
กินข้าวสักก้อนทำเอ้ย
อยากต่อกันจังต่อดิ
เออ
นี่ขนาดใส่น้ำนี่อันนี้เนาะ
อืม
รับแม่
ย่อไปอัง
ให้เราอันนี้ไงมันเลยแค้นขึ้นมา
สองห่อสองห่อ
อ่ะ
ป้าหาเดี๋ยวหนูจะแคะ
จักเด้อป่าบ่ฮู้
ไปยัง
ยิงวะ
มาพี่น้องบ้านนี้ อังยืนกินนี่ก็ได้นี่ โอ้ ไปพุ่นบ่เอาใหญ่พุ่นไปไปไป มาพี่น้องกันแล้วแล้วครับบัดนี้ บ่เว้าหลายเลยห่างครับกินแล้วมา
กินอ่ะ
ลาบเป็ดครับ แซ่บๆมัน เฮ็ดแต่เช้าจนค่ำครับมา มากินข้าวบ้านเสาไผ่ เสาไผ่กับอยู่บ้านเบิดมื้อพี่น้อง เก๋เลย
บักเขือพี่น้องบักเขือ
เรียนนำผู้บ่าว
หืม จ่ายวัน
ผู้บ่าวนัด
เมื่อวานไปทางไหนเนาะ
ผู้บ่าวนัดไปห้างกรุงเทพ
ตัวไม่อยู่บ่
ก็คือเขา
สอนได้สอนมาบ่
อืม ฮะ
บ่ว่ากับแฟนอยู่หรอ ไปห้องกันบ่
เออ ไปยังนอนอ่ะ อืมแบบ
อะไรใส่
แบบทุกอย่าง คุณพ่อเพียว เอานุ่งหัวใจ
มันนุ่งหัวใจบ่ติ แม่นดีๆบ่
พอดียิงผู้ใดบ่วะ
ไม่วางกับบ่รู้ว่าทายคือกัน
อืม
มาถือมันเหงา
ตูดเอ้า โอ้ <laughs> ลาบเป็ดหมี่กรอบ
เป็นยังไงล่ะ
สุดยอด
เอาเลยตูนเลย
เคยเห็นไหมคะลาบเป็ดมีกรอบ
ลาบเป็ดหมี่กรอบกินกับข้าวเหนียวพร้อมมาเนี่ย
บอกไปทิศเท่าที่
อืม
ไม่รู้ใหม่
เฮ้ยหนูไม่เลย ไม่ว่าจะ เอาไม่ได้ไหม
มาตัดมาเข้าไปเมืองไหนก็เข้า ส่วนทางไหนว่างเขาเลยพุ่นต้องบุญกับว่าง
เออว่าขามาแค่
เดี๋ยวเขาเชิญ
ทั้งนี้ละแย่กันแล้วแซ่บ
แม่ลูก ใช่ผมตรง เออแม่กินได้
อืมพอ ยกออก อืม พุ่นติ๊บนึงมันเลยเปิด ดาบเป็ดลงแขกพี่น้องเอ้ยแซ่บ
มันความเหนียวมันเป็นไง เป็ด มือนะเนาะตัวนี้หน่อยเหนียวเหนียวอยู่
เป็ดต้องเป็นบ่าวอยู่
แต่ว่านุ่มเนาะบ่บ่บ่หยาบไหม พอเขาล้วนได้พ่อไหมเขาล้วนเขาล้วนบ่สุกก็แบบอันแข็งคักอะ อืม
เก้าสี่ซอยหนังหยาบ
ว่าแตะเกาเขาล้วนแห้งโพด มันได้หยาบ
เมียบ่ให้ดีใจแน่ก็บ่ได้
เอาพี่น้องสำหรับที่นี่ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณหลายๆที่ตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับลาบเป็ดครับข้าวแรงเฮ็ดแต่ตอนเที่ยงมื้อครับ เพราะว่าเฮาพักไว้ รอกันมาจากข้างนอก ก็เพื่อดีของว่าที่เพิ่งจะ ปรุงเพิ่งจะเฮ็ด กินกับข้าวแรงครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่างเดช ชาแนลครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ